เอ๊ะรู้สึกนะน้องรอนรู้สึกจะนานนะเนี่ยน้องรอนเดี๋ยวขอเรียกน้องรอนมาหน่อยดีกว่า
มาครับมาครับ
เดี๋ยว
นั่งรอนานหลับเลย
ไม่บอกก็รู้ว่าผมเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ครับ
อ๋อ สไตล์ไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่
สไตล์
สไตล์ของผมเองแหละ
สไตล์รอนตัวโมใช่ไหม
ครับ
ไหนๆขอดูเมื่อกี้พี่ตุ้ยเขาบอกรอน
ทำไมครับ
สุดยอดพี่ยังไม่เห็นเลย
จริงเหรอ
ขอ
ตัวโอไหนน้อยตัวโอกลม
ไม่ได้
อะไรนะครับอยากดูพี่ตี๋เต้นไหมครับ โอ้โหอะไรวะแค่นี้เองเนี่ย
พี่รู้รอนรู้ป่ะ
ทำไมครับ
พี่ผ่านอะไรมาเยอะ
อ๋ออะไรเซ็กบอมเซ็กบอมโอ้เซ็กบอม
พี่ บอกแล้ว
ดูอยู่
บอกแล้วพี่ผ่านอะไรมาเยอะ
โอเค
เนี่ยแถวเนี้ยไม่รู้เห็นพี่ควงไม่รู้กี่รอบแล้ว ควงจนเริ่มเคล็ดแล้วเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยแต่ว่า พี่อ่ะรู้สึกดีนะ
ทำไมครับ
ที่ได้มาร้องเพลงกับน้องรอนตอนแรกเนี่ยพี่มีอะไรจะบอกรอน
มีอะไรจะบอกรอน
ใช่มีอะไรจะบอก ตอนเนี้ยที่ผมจะบอกยังนึกไม่ออกอยู่ดีมันลืมแต่ว่าอยากจะบอกน้องรอนว่า
ครับ
ตั้งแต่ที่เราเจอกันมานะ
ครับผม
คือน้องรอนเป็นคนที่มี สัมมาอาชีวะสูง
สัมมาคารวะ สัมมาอาชีวะนะไม่ใช่นะพี่มันเป็นที่ นี่เขินหรือเปล่าเนี่ยอะไรวะ ไม่ใช่เราก็มีเหมือนกันก็คือว่าคือตอนแรกใช่ไหมเราก็ตอนที่ดู AF4 เนี่ยคือผมก็จะเป็นเด็กธรรมดาที่แบบเชียร์อยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับผมมาเล่นเกมกับพี่ตี๋เกี่ยวยังไง
เล่นเกมอะไรเล่นเกมอะไร
พี่ตี๋จะเป็นคนที่ชวนเราเล่นเกมในบ้านครับ
จะว่าพา รอนพาพี่เสียใช่ไหม
โอ้โห พี่ตี๋ไม่ได้พาเราเสียหรอกพี่ตี๋ก็ตื่นเช้าทุกวันนี่เราเห็นนะครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมมาแอบไปปลุกรอนทุกวันเลย
โอ้โห คือคงต้องแอบมากๆเพราะว่าไม่เห็นเลยครับ แอบแบบไม่เห็นเลย
ตอนอยู่บ้านมาสเตอร์ผมไอ้พูดผิดเกือบจะไปปลุกรอนทุกคืนแล้ว
อ๋อ
แล้วตอนนี้มีผลงานเฮ้ยเที่ยวบินรอนเป็นไงบ้าง
เที่ยวบินนะครับ
เที่ยวบินที่รอนทำอยู่
อ๋อครับผมก็ตอนนี้วันจูดิโซครับยังไงก็ฝากเพลงสักครั้งฟังบ่อยๆสักครั้งได้ฟังหลายๆครั้งก็ดีครับผมนะ
โอ้ย เมื่อกี้ จะให้ถามว่าเที่ยวบินอะไร
คืออะไรยังไม่เข้าใจครับ คือวันนี้ว่าตามมุกพี่ๆกันไม่ทันนะครับต้องเข้าใจว่าเป็นเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ตามไม่ทันจริงๆ
โหเฮ้ยนายยังเด็กมากอ่ะ
เดี๋ยวนะครับมันคืออะไรครับเที่ยวบินครับ One two go อ๋อ ตามไม่ทันนะ
ถ้าเป็นพี่ตุ้ยเขาคงส่งมาแล้วแต่ไม่เป็นไรยังอีกนานพี่ก็คงอายตัวเองไปอีกครั้งหนึ่ง กำลังจะให้ถามกลับมาเฮ้ยเที่ยวบินอะไรพี่พี่บอกวันทูโกไง
อ๋อไม่ทันอ่ะ
แล้วรอนก็จะบอกเฮ้ยไม่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่งั้นเอาใหม่อ่ะ ทันไหมทันไหม
พี่ครับผมขอโทษจริงๆสำหรับมุกนี้ วันหลังเราคงต้องเตรียมกันใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นี่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ แหมเป็นแบงค์เลยขออนุญาตฝากนะครับ ขอบคุณครับ
นี่เรามีเพลงร้องด้วยกันเนี่ย
ใช่แล้ว
ร้องเพลงดีกว่า
ตอนแรกบอกก่อนเลยฟ้องก่อนคือเพลงนี้เราโทรไปหาพี่ตีพี่ตี คือแต่มีคนอยากดูพี่ตีเล่นกีตาร์แล้วร้องเพลงด้วยกันใช่ไหมพี่ตีก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเอาเพลงนี้ดีกว่าสรุปมันซ้อมไม่มีใครมาเลยครับ รอนั่งอยู่คนเดียว พี่ตุ้ยกับพี่ตีไปไหนนะไม่มาผมปรากฏพี่วงบอกว่างั้นเล่นกันแล้วกันจะเล่นทำไมครับ
ไม่ ก็พี่ตุ้ยกับพี่ไปซ้อมอีกที่หนึ่ง
อ๋อ สรุปผิดที่รอนผิดที่รอนรอนไปซ้อมผิดที่
ก็ไม่ผิดที่
<laughs>